พุทธวจนะชุดก้าวย่างอย่างพุทธการรู้อริยสัจเป็นของไม่เหลือวิสัยพระอริยบุคคลจึงมีปริมาณมากวัชชะภิกขุผู้สาวกของเราบรรลุเจโตวิมุตต์ปัญญาวิมุตต์อันไม่มีอาสวะเพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ได้กระทําให้แจ้งแล้วด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้มีอยู่ไม่ใช่ร้อยเดียวไม่ใช่สองร้อยไม่ใช่สามร้อยไม่ใช่สี่ร้อยไม่ใช่ห้าร้มีอยู่มากกว่ามากโดยแท้วัชชะพิกุณีผู้สาวิกาของเราบรรลุเจโตวิมุติปัญญาวิมุติ อันไม่มีอาสวะเพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายได้กระทำให้แจ้งแล้วด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้มีอยู่ไม่ใช่ร้อยเดียวไม่ใช่สองร้อยไม่ใช่สามร้อยไม่ใช่สี่ร้อยไม่ใช่ห้าร้อยมีอยู่มากกว่ามากโดยแท้วัชชะ อุบาสกผู้สาวกของเราพวกเป็นครือขัดนุ่งขาวอยู่ประพฤติกับผู้ประพฤติประมาจันจรรเป็นโอปปาติกะมีปกติปรินิพานในภพที่ไปเกิดนั้นไม่เวียนกลับจากภพนั้นเป็นธรรมดาเพราะความสิ้นไปแห่งสัญโจช์มีส่วนในเบื้องต่ำห้าอย่างก็มีอยู่ไม่ใช่ร้อยเดียว ไม่ใช่ห้าร้อยมีอยู่มากกว่ามากโดยแต่วัชชะอุบาสกผู้สาวกของเราพวกเป็นครหัสนุ่งขาวยังบริโภคกามเป็นผู้ทำตามคำสอนเป็นผู้สนองโอวาทมีความสงสัยอันข้ามได้แล้วไม่ต้องกล่าวด้วยความสงสัยว่านี่อะไรนี่อะไรเป็นผู้ปราศจาก ความครั่นครามไม่ใช่ผู้ต้องเชื่อตามคําของผู้อื่นอยู่ประพฤติปรมาจันในศาสนาของพระศาสดาก็มีอยู่ไม่ใช่ร้อยเดียวไม่ใช่ห้าร้อยมีอยู่มากกว่ามากโดยแท้